กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของวิมโอนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ อยู่เพื่อนร่วมห้องหนึ่งคนนะฮะนอนไม่รู้สึกรู้สาอะไรฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับผม
เพื่อนที่หมอเองนะฮะอยู่กันมาแบบยาวนานนะฮะตอนนี้ก็เป็นคุณหมอกระดูกกันเองนะฮะเดี๋ยวมันจะได้ตรวจคอพี่หมอแหละนะหลังจากปวดคอมานาน ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่โรงแรม Norn Nee Nor นะฮะจังหวัดเชียงใหม่ตรงบริเวณนิมมานนั่นเองนะฮะตื่นมาวันนี้เรามาทำอะไรกันดีกว่า คุณภูมิครับ วันนี้เรามาทำอะไรฮะ
อ๋องานแต่งเพื่อนครับผม
งานแต่งเพื่อนแล้วเมื่อไหร่พวกเราจะแต่งวะ
อืม
อีกนานนะฮะเพื่อนวันนี้นะครับเป็นเพื่อนตั้งแต่แบบสมัยเรียนกันมาเลยนะก็เราเป็นพวกแก๊งแบบเชียร์ลีดเดอร์นี่เห็นหน้ากันอย่างนี้นี่คือเชิดแค่เชียร์ลีดเดอร์คณะแพทย์ด้วยนี่ดูหน้ามันเดี๋ยวนี้จะพาไปดูแบบแก๊งเหล่าบรรดาเชียร์ลีดเดอร์นะฮะก็แต่งงานกันแล้ว วันนี้คือแบบไม่มาก็ไม่ได้ถามว่าไกลไหมไกลนะเชียงใหม่เนี่ยแต่บังเอิญว่าทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเพื่อนที่หมอทั้งคู่เลยฮะก็เลยแบบอ้าวเยี่ยไม่มาก็คงไม่ได้ละนะงั้นเดี๋ยววันนี้เช้าเช้าเดี๋ยวเตรียมตัวไปอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาของกินกันนะฮะแล้วก็งานแต่งจะเป็นช่วงบ่ายแล้วก็เดี๋ยวพาดูโรงแรมว่าเฮ้ยวันนี้เรามาอยู่กันยังไงนะฮะแบบสไตล์แบบไม่ได้เอาเลิศหรูอะไรเหมือนสมัยแบบไปเที่ยวกับแฟนเพราะว่าอยู่กับแม่งสองคน <laughs> นะฮะก็เลยแบบไม่ต้องสวีทอะไรกันขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างฮะ ครับผมตอนนี้ก็มีเพื่อนมารับไปกินข้าวแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โชเฟอร์สุดหล่อเราชื่ออะไรครับคุณน่ะ
ชื่อบูมครับ
ชื่อบูมนะฮะนี่เห็นอย่างนี้นี่เป็นเพื่อนหมออีกคนนะฮะมีเพจด้วยเพจนี้นี่ก็จะบอกว่าเขาได้ทำเพจเกี่ยวกับเนี่ยท่องเที่ยวนะฮะสามารถไปอ่านดูได้นะทุกคน
ครับฝากด้วยนะครับไม่มีเวรหรอหมอครับ
ครับตอนนี้พบแก๊งสี่หมอแล้วนะฮะแต่ละคนนี่คุณเรียนอะไรบ้างฮะนี่คนนี้คุณ
Ortho ครับ ortho
ortho คืออะไรคนฟังไม่รู้เรื่องมันคือ
ortho คือหมอกระดูกครับ
หมอกระดูกนะฮะคุณจิตรภูมิ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะฮะหมอกระดูกทั้งคู่ครับกระดูกหักอะไรมากูหาสองคนนี้ก่อนเลย
ง่ายๆเลย
<laughs> นะฮะอ่ะแล้วคุณรันทกรนะครับคุณ
อ๋อแฟนเมด
หมอบูมของเรา
แฟนเมดครับวิทยาศาสตร์ครอบครัวครับแต่ลาออกแล้ว
ไม่ได้ศาสตร์ อ้าวเราออกแล้ว
ลาออกไปทำคลินิกครับ
ออกทางคลินิกเหมือนกันนะฮะเอ้ยแต่ก่อนพี่ก็เคยอยากเป็นหมอ fam med นะเว้ยเป็นหมอแบบเวชศาสตร์ครอบครัวเพราะเรารู้สึกว่ามันเข้าถึงอะไรคนไข้บางอย่างนะฮะสุดท้ายคือ
ดีดีดี
ไม่เรียน <laughs> สุดท้ายก็ไม่เรียนอยู่ดี
แฟนเมดก็ดีนะครับแต่ อย่าให้พูดเลยไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่าใช่ไหม
จริงๆว่าจะไปว่าจะโซโล่ญี่ปุ่น เที่ยวคนเดียวเอาไปทำปีหน้าเออ
backpack กันนะ
ก็ไปเที่ยว18 จังหวัดคนเดียว
เดี๋ยว 18คนนี้คือไปทำอะไรวะ
ก็ไปแหล่ง
กินเหล้า
โลกีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ห่า
ใช่กูอ่านไว้อยู่
หลักฐาน
อ้าว ดีนะกูไม่เอาด้วย
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวตั
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ดลงคลิปนี่แหละ
ต้องใส่ไปในคลิปเลยอันเนี้ยแหล่งโลกี
More moments later.
นะครับตอนนี้ก็มาถึงที่งานแต่งงานแล้วนะฮะอยู่กับ พ่อหนุ่มรูปงามเดี๋ยวเราแบบเรื่องเจอเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะอย่างที่บอกไปว่าเป็นเพื่อนเก่าของพี่หมอทั้งคู่เลย นี่เราเจอเจ้าบ่าวแล้วฮะ เพื่อนทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยวันนี้ นะฮะตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่เตรียมติดลิขสิทธิ์เพลงได้เลย <laughs> นะฮะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศดีมากนะฮะเดี๋ยวเรา นี่งานแต่งแบบก็เชิงเอาเรียกว่าเอาดอป่าวะอย่างงี้
เอาดอดิ
เอาดอใช่
อ่า
แต่ก็มีซุ้มนะอย่างน้อยคือถ้าฝนตกก็ น่าจะได้อยู่ นะฮะ ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เพลงเริ่มเบานะฮะเราก็สามารถเปิดอัดคลิปได้นะฮะไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วครับ คุณรู้สึกไงบ้างฮะกับงานแต่งเพื่อนเราฮะ
สวยมากครับสวยมากเป็นแบบว่า
หมายถึงงานสวย
งานสวยครับงานสวยเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวยหล่อสมกัน
ไม่ชมเลยว่าโอ้โหเจ้าบ่าวสวยมาก
ไม่ใช่ละ
เอาใช่ใช่ไหมนะก็แบบเป็นความหลังที่ดีนะฮะก็เจ้าสาวเป็นเพื่อนพี่หมอเองนะครับก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกันมานะครับเป็นคู่กันนี่แหละแล้วก็เจ้าบ่าวก็เป็นเพื่อนสมัยม.ปลายเอ้าทำไมเป็นทั้งเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวล่ะเขาอายุไม่เท่ากันจริงๆแล้วพี่หมอซิ่วมาอย่างที่บอกไปนะฮะเรียนวิศวะมาก่อน แล้วก็พอม.ปลายก็เลยเรียนด้วยกันมานะฮะ นี่เป็นคุณหมอทั้งงานเลยนะทุกคน นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าสาวของเราแล้วนะฮะ เป็นคู่เต้นลีดกันมาตั้งแต่ปีหนึ่ง นะฮะตอนนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้ว เป็นไงบ้างฮะความรู้สึกที่ได้แต่งงาน ดีใช่ไหม รู้จักกันทั้งแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยเขินเลยใช่ไหมก็ยินดีกับพลอยด้วยที่ได้แต่งงานนะฮะเจ้าสาวของเรา ครับสวัสดีครับ สัมภาษณ์น้องเลยฮะตอนนี้คุณเรียนอะไรอยู่ฮะ
อ๋อเรียนประสาทวิทยาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
หมายถึงที่แบบเน้นแบบ
เฉพาะทาง
เฉพาะทางแบบก่อสร้างแบบเป็นทรงให้เหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงอยู่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหมอเกี่ยวสมองอะ
เกี่ยวกับสมองด้วย
ระบบประสาท
ต้องรักษาพี่ละช่วงนี้แบบ จำอะไรไม่ค่อยได้
โอ้ หลงลืม
ต้องลืมว่าแบบใครยืมตังค์ใครมาบ้างนู่นนั่นนี่ไม่ใช่นะทุกคนพี่ไม่เคยยืมตังค์ใคร <laughs> ไม่ให้ใครยืมด้วยนี่ได้เจอน้องสาวไอ้คนนี้ก็เป็นแบบน้องลีดอันแสนน่าภาคภูมิใจประทับใจมากเพราะว่าเป็นคนที่
อืม
ถึกเฮ้ยเป็นคนที่ทนมากนะเว้ยแล้วก็วันนี้ได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งจะบอกว่าสมัยนั้นอ่ะพี่ไม่กล้าคุยกับน้องเว้ย
เพราะว่าอะไรอะ
หน้าน้องดูดุมาก
<laughs>
จริงน้องวาวดูดุมากพี่แบบไม่กล้าเลย
อืมมีคนบอก
นะฮะใช่อนาคตอาจจะได้ถ่ายกับน้องวาวอีกนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะทำอะไร แต่วันนี้มาได้คุยได้ปลดล็อกโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะที่รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันจะได้กลับไปถ่ายกับนางอีก
ค่ะ <chuckles>
รอดูนะฮะเป็นเรียนอะไรนะฮะ
นิวโรเมด
Neuromed อ๋อภาษาวิทยาใช่ไหม
นิวโรเมด นิวโรเมด
นั่นแหละฮะเลยมีโปรเจกต์คอนเทนต์ว่าในเมื่อเรามีเพื่อนเป็นหมอเยอะเฉพาะทางเยอะเดี๋ยวเราไปไล่ถ่ายทีละแขนงกันเลยไหมว่าแบบเฮ้ยในคณะของคุณที่คุณไปเรียนมาคุณอยาก present อะไรให้น้องๆได้ฟังว่าเฮ้ยถ้าคุณมาเรียนแบบนี้คุณจะได้แบบนี้นะหาเหยื่อมาเรียนใช่ไหม
ขออาจารย์เดี๋ยวขออาจารย์ก่อนนะคะ
ขออาจารย์ ก่อน อาจารย์ครับขอโทษครับโอ้นี่เขาถ่ายมีผู้แล้วทุกคน โอ้
เฮ้ยมันเร็วจริงด้วยว่ะ ขอบคุณครับตบมือ สวย
บรรยากาศตอนนี้เป็นไงครับหมอวูฮะสบายๆร้อนใช่ไหม
ร้อนครับ ร้อนหน่อยนิดนึงแต่เย็นๆใช้ได้ครับ
คำถามก็คือพวกเราจะไปไหนกันต่อหลังจากที่เลิกงาน
ถ้าดูจากวัยของพวกเราแล้ว ต้องไปนอนครับ
<laughs> ตอนนี้ใกล้เลิกแล้วนะทุกคนฮะเดี๋ยวเรา
เลขสามเลขสามคือ การนอนสำคัญมากครับ
เตรียมกลับที่พักกันดีกว่านะครับไป เอาละฮะตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะฮะกำลังจะเช็คเอาท์จากโรงแรมโอ้โหงานเมื่อคืนเขาบอกว่าสนุกมันมากเฮ้ยคือตอนแรกอาจจะบอกว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะแบบ review อะไรมากแต่จะบอกโรงแรมคือโอ้ยพักดีจังคือเหนือความคาดหมายไปเยอะมากฮะเดี๋ยวให้พาไปดูข้างหน้าคือตอนแรกอะเรามาด้านหน้าใช่ป่ะเราอะคิดว่าเฮ้ยมันอะเป็นแค่ห้องห้องเดียวเว้ยเพราะว่าเห็นข้างหลังว่า Norn Nee Nor คือ เห็นแค่ล็อกเดียวแล้วเราก็เห็นแบบล็อกข้างๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยทุกคนเวลาเราเข้ามาใช่ป่ะเราจะเห็นว่าแบบเนี่ยมีล็อกแค่เนี่ย Norn Nee Nor ใช่ไหมตัวนี้มันเป็นแบบร้านฟ้าหลังฝนใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยมันเป็นล็อกๆเหมือนขายของเว้ยพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแต่ละล็อกอ่ะตรงเนี้ยมันก็คือของใครของมันปรากฏว่าไม่ใช่คือด้านในทั้งหมดอ่ะคือเป็นของเขาหมดเลยเว้ยอันนี้คือทางเข้าตอนกลางคืนใช่ป่ะอันนี้อยู่ตรงนิมมานซอย9ฮะซึ่งมันเป็นทำเลที่แบบโคตรดีอ่ะถ้าเกิดใครจะมาบวกมาอยู่เชียงใหม่แล้วแบบมากับเพื่อนกันไม่กี่คนใช่ไหมแล้วก็หาที่นอนที่แบบไม่ได้เน้น facility ในการใช้งานเช่นแบบมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าเฮ้ยที่นี่มันโอเคตื่นเช้ามาก็จะมี coffee bar อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วนี่คือเนี่ยให้ดูด้านใน เนี่ยฟ้า พอเดินเข้ามาข้างในนะคุณจะเห็นว่า เนี่ยมันเป็นของเขาหมดเลยเว้ยเนี่ยแล้วก็ชั้นบนอีกเนี่ยของพี่หมออะพักอยู่ชั้นนี้ห้องนี้ เนี่ยก็เดินขึ้นไปเดี๋ยวให้ดูแบบเร็วๆกันอีกรอบหนึ่งซึ่งห้องอ่ะเตียงอ่ะพี่ว่ามันโอเคเว้ยเนี่ยพอขึ้นมาชั้น2ใช่ไหมเราก็หันมาด้านนี้ฟึบนี่ห้องพี่หมออยู่ตรงห้องนี้นะฮะ เราก็พอเดินมาตรงส่วนกลางอ่ะมันก็จะมีเนี่ยเหมือนกับเป็นบาร์ coffee อะไรตอนเช้าเนี่ยสามารถแบบมานั่งหาอะไรกินกันตรงนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีนะฮะเตียงเขาบอกว่านอนสบายฮะเราก็แชมพูสบู่คือดีนะใช้ได้รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มค่าราคาพี่หมอมานอนกับเพื่อน2เตียงใช่ป่ะห้องเดียวอ่ะมันราคา 1,000 นะฮะก็ตกประมาณคนละ500ได้ไม่แพงนะถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามา นอนแบบชิลถ้าใครคิดมีแผนว่าจะไปร้านนู่นร้านนี่มากับเพื่อนไม่ได้มา feel มากับแฟนนะเหมาะมากนะฮะตอนนี้พี่กำลังรอคุณหมอชิตภูมิอาบน้ำแต่งตัวนะฮะยังไม่เสร็จสักทีนะก็โอเคงั้นวันนี้คร่าวๆนะฮะของทริปแต่งงานของเพื่อนนะฮะมาเจอเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็มีคุณหมอเหียหลายคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นเฉพาะทางด้านนั้นด้านนี้เว้ยลองไปถ่ายของแบบแผนกเขาไหมตามโรงพยาบาลเขาที่หมอมองว่าเฮ้ยก็น่าสนใจนะถ้าสมมุติว่าเราสามารถไปถ่ายให้น้องอ่ะดูบรรยากาศการทำงานของหมอแผนกต่างๆที่เราไม่รู้อ่ะปกติเรารู้แค่หมอสู หมอศัลยกรรมหมอเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะมีสาขาแบบยิบย่อยลงไปของพวกนั้นอีกด้วย ถ้าช่องอื่นเขาไม่ได้พาดูเดี๋ยวช่องเราจะพาไปดู บางคนบางช่องเงี้ยน้องๆอาจจะเป็นแค่แบบนักศึกษาอยู่หรือว่าเป็นแพทย์จบใหม่อย่างเงี้ยยังไม่มีแบบระดับ staff ของเราเนี่ยความหมายนะครับหมายถึงเป็นระดับอาจารย์แพทย์แล้วนะดังนั้นเราดูความเข้มข้นกันว่าเฮ้ยหลังเรียนจบเรียนกันแบบเรียบร้อยวิชาเฉพาะทางหมดแล้วไปเป็นอาจารย์แล้วเขามีชีวิตอะไรกันยังไงบ้างเอ้ยซีรีส์น่าสนใจนะฮะก็ทำกว่าจะมาเป็นหมอเป็นซีรีส์เขาเรียกว่าไปจนสุดทางอ่ะของหมอเฉพาะทางเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงมันจะตรงใจน้องๆไหมว่าหลังจากเรียนหมอไปแล้ว6ปีเนี่ยไม่ต้องเจอชีวิตอะไรบ้างนะฮะ ดังนั้นนะครับนสพทั้งหลายที่ทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตนักศึกษาแพทย์โอเคดีทำไปนะฮะอันนั้นคือเป็นแบบ basic เบื้องต้นแต่ถ้า advance หลังจากนั้นเดี๋ยวรอติดตามช่องพี่หมอได้เลยนะฮะโอเคถ้างั้นวันนี้คิดว่าพี่หมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับกรุงเทพก่อนละกันนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนั่นเองนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ